มากๆเลยนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน ประธานนะครับขึ้นกล่าวพบปะพี่น้องสมาชิกของเรานะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ ละฮุลมุลกุวะละฮุลฮัมดุวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัด วะอะลาอาลีซัยยิดนามุฮัมมัด กะมาศ็อลลัยตะอะลาซัยยิดนาอิบราฮิม วะอะลาอาลีซัยยิดนาอิบราฮิม วะบาริกอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีซัยยิดนามุฮัมมัด กะมาบารักตะอะลาซัยยิดนาอิบราฮิม วะอะลาอาลีซัยยิดนาอิบราฮิมฟิลอาลามีนอินนะกะฮะมีดุมมะญีด อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ขอชูโกรต่อเอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ชีวิต ได้ให้ความเป็นอยู่แก่พวกเรา ได้ทรงฮิดายัตให้พวกเรา นะครับครอบครัวของพวกเรา ได้ทำอีมานอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ได้รำลึกถึง ศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริง วันนี้ก็ ชาวซอฮาบะห์นะครับได้ จัด งานรำลึกถึงศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับเป็นสิ่งที่ประจักษ์แล้วว่า พวกเราทุกคน ได้ปฏิบัติ ตามแนวทางที่ ตามแนวทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้มอบหมายให้กับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้ประชาชาติของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ปฏิบัติ อย่าง มีระบบแล้วก็ได้ยึดมั่นในอัลกุรอานอย่างมีความเข้มแข็ง กับผมฮัจญีอับดุลมาลิกบินฮุเซน ในฐานะเป็นประธานอิสลามประจำจังหวัด แล้วก็ท่านรองอิหมัมสมเด็จมันกลางรองประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด แล้วก็ท่านโฆษกอิหมัมไซนุนอาบิดีนคานนะครับเป็นโฆษกกรรมการจังหวัดแล้วก็ท่านอิหมัมดูฮานะครับ ท่านก็เป็น หัวหน้านะครับกองการบัญชีของสำนักงานกรรมการจังหวัดนะครับได้มาร่วมงานกับพวกท่าน ทุกๆคน ผมเห็นแล้วว่าพวกท่านมีความเข้มแข็ง นะครับ ในการรักนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกท่านทุกคน ต่างเสียสละ นะครับมาร่วมงานในวันนี้ นะครับซึ่งผมใน นามที่เป็นประธานอิสลามจังหวัดก็รู้สึกประทับใจ และก็ดีใจด้วย ขอให้พวกเราทุกคน ได้ยึดอามันอิบาดะห์มีความเข้มแข็งอย่างเช่นวันนี้ แล้วให้พวกเราทุกคน มีความกลมเกลียวมีความรักมีความสามัคคีมีความปรองดองกัน ดังที่อัลลอฮ์บอกว่าวะตะซิมูบิฮับลิลลาห์ยะมีอา วะลาตะฟัรรกูนะครับให้พวกเรายึดสายเชือกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วพวกเรา อย่าแตกแยกกันให้มีความรักให้มีความกลมเกลียวกัน แล้วก็ปรึกษาหารือซึ่งกันและกัน เกี่ยวกับเรื่องศาสนา มีปัญหาอะไรก็ ให้กรรมการอิสลามจังหวัดนะครับ ช่วยอะไรก็ยินดี เวลากรรมการอิสลามจังหวัดจัดงานเราก็จะประธาน จะประสานกับประธานเครือข่าย นะครับให้พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกัน ปีหน้านี้เรามี กิจกรรมเยอะมากปีหน้านะครับ อย่าง เราจะจัดงานเมาลิดปีหน้านะครับใหญ่มากจะจัดที่นี่นะครับ แล้วเราก็จะจัด ภูเก็ตอันดามันฮาลาล นะครับเพื่อวัฒนธรรม เราจะเชิญ ทูตทูตานุทูตทุกประเทศแล้วก็พวกเราในเครือข่ายทั้งหมด มาร่วมงานกันแล้วก็เราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับแต่เราจะไปจัดที่สะพานหิน เราใช้โรงแรมเดอะโรเยนพาราไดซ์นะครับเป็นที่จัดนะครับในการวิชาการต่างๆในเรื่องของฮาลาลต่างๆนะครับฉะนั้นพวกเราอยู่ในภูเก็ตแล้ว ก็เหมือนครอบครัวเดียวกัน นะครับเราเป็นอุมมะห์ประชาชาติของนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเราเจ็บพวกท่านก็เจ็บด้วย นะครับฉะนั้นพวกท่านต้องนะครับยึดหลักให้มั่นว่า ผมในฐานะประธานอิสลามจังหวัดนะครับ เราไม่ทอดทิ้งพวกท่านเพราะว่าผมรับอามานะห์นะครับอันใหญ่หลวงจะปกครองพี่น้อง มุสลิมีนมุสลิมะในจังหวัดภูเก็ตของเรา หรือทุกจังหวัดที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตของเรา เพื่อให้มีความเป็นเอกภาพมีความรักมีความกลมเกลียวไปที่ไหนใครก็รู้ว่าซอฮาบะห์แล้วก็กลุ่มนะครับชมรมต่างๆมีความเข้มแข็งนะครับตอนนี้เราเริ่มมีความเข้มแข็งแล้ว เพราะอะไรเพราะเรามีมัสยิดกลางเรามีศูนย์จริยธรรมของสำนักงานกรรมการจังหวัดไว้ให้พวกเราได้ทำกิจกรรมต่างๆนะครับส่วนในเรื่องของนะครับเจ้าหน้าที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับสลานนะครับแล้วก็รองผู้บังคับการอัคนิตด่านพิทักษ์ศาสตร์นะครับ เป็นห่วงพวกเราทั้งหมด เวลาประชุมในจังหวัดด้านความมั่นคงนะครับ พวกท่านไม่ต้องห่วงนะครับพวกผมนี่แหละนะครับ จะไปแก้ข่าวให้พวกท่านทั้งหมดนะครับให้เราได้รู้ว่า พี่น้องมุสลิมีนมุสลิมะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มาอาศัยอยู่ในจังหวัดภูเก็ตนี้ที่มาอาศัยอยู่ณแผ่นดินมัสยิดกลางแห่งนี้ เราทำประโยชน์ให้กับภูเก็ตเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับภูเก็ตนะครับผมการันตีนะครับในฐานะผมเป็นตำรวจสันติบาลเป็นรองหัวหน้าตำรวจสันติบาลจังหวัดภูเก็ตเช่นกันตำแหน่งของผม ก็ยังอีกสามปีปลดเกษียณนะครับไม่ต้องห่วงนะครับพวกเราก็จะได้ดูแลในเรื่องของราชการจะได้ดูแลในเรื่องของด้านความมั่นคงจะได้ดูแลในเรื่องของกิจการศาสนาอิสลามซึ่งท่านประธานอิสลามจังหวัดยะลาก็ได้ฝากผมไว้ประธานจังหวัดปัตตานีก็ได้ฝากพวกท่านกับผมไว้จังหวัดนราธิวาส ประธานนราธิวาสก็ได้ฝากกับผมไว้ฉะนั้นท่านก็คือครอบครัวของผมเป็นครอบครัวเดียวกันมีอะไรทุกข์บอกได้มีสุขเราก็สุขด้วยกันอินชาอัลลอฮ์ นะครับนี่คือจากใจของประธานอิสลามจังหวัดฉะนั้นการจัดงานมอลิดุนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการสร้าง รอยต่อระหว่างหัวใจของท่านกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่พวกเราได้มีการรำลึกนะครับถึงท่านศาสดาและก็ขอให้พวกเราทุกคนนะครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เตาฟิกอิดายัตให้พวกเรานะครับจงประทานเราะห์มะห์จงประทานสลามัตจงประทานบารักัตจงประทานริสกีให้แก่พวกเราครอบครัวของพวกเราและก็บริวารของพวกเราทุกๆคนนะครับ ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองนะครับให้พวกเรารักษาอามัดด้วยความเข้มแข็งนะครับก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมประชาสัมพันธ์เรื่องของการ ลงทะเบียนสัปปุรุษนอกเขตด้วย นะครับท่านมาอยู่ในจังหวัดภูเก็ตยังไม่มีทะเบียนสัปปุรุษเลยนะครับฉะนั้นท่านมาประสานกับ น้องโอมาซึ่งเป็นเลขามัสยิดกลางนะครับให้พวกเราทุกคนนะครับนำบัตรประชาชนนะครับหมายเลขสิบสามหลักของท่านมาเป็นสัปปุรุษมัสยิดกลางนะครับต่อไปใครจะถามว่าเราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่มัสยิดกลางจังหวัดภูเก็ตนะครับเพราะพวกเราจะได้มีที่อยู่ขนาดผียังมีศาล คนก็ต้องมีที่อยู่นะครับฉะนั้นการรักษาในเรื่องของสัปปบุรุษเป็นเรื่องที่สำคัญเวลาผมจะได้ทำอะไรในกิจการศาสนาผมก็จะต้องพึ่งพวกท่านนะครับฉะนั้นให้พวกท่านทุกคนนะครับให้ความนะครับให้ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็มีความสามัคคีแล้วก็ตั้งใจในเรื่องของการสัปปบุรุษนอกเขตด้วยนะครับเราจะมารวบรวมไว้ที่มัสยิดกลางของเราและผมก็จะเป็น นะครับผู้นำของพวกท่านเองนะครับแล้วก็ให้พวกท่านทุกคนก็จะได้จัดกิจกรรมต่างๆด้วยความสบายใจกันทุกคนนะครับส่วนราชการก็ไม่มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับ